สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมเนาะช่องนี้ก็จะเป็นการนำเสนอข่าวสารต่างๆ หรือว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ เรื่องของ cryptocurrency โดยเฉพาะเลยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับก็จะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวเนาะสำหรับ ชาว cryptocurrency นะครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะก็ก่อนที่เราจะไปดูก็ฝากคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับนี่เลยนะครับข่าวแรกนะครับผมก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับDeFi นะครับที่พุ่งตัวสูงขึ้นนะครับผมในไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมสาเหตุตรงนี้ก็มาจากพี่จีนนะครับผมได้แบนคริปโตต่างๆ ของนักลงทุนนะทำให้แบบว่า จะมีการแห่เขาเรียกว่า ถอนจากตรงนั้นไปโปะตรงนั้นเพื่อที่จะ ย้าย chain อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูหัวข่าวกันเลยนะครับผมเขาพาดหัวข่าวว่านะครับราคาเหรียญ DeFi นะครับหลายตัวนะได้พุ่งแรงขึ้นนะหลังจากรัฐบาลจีนนะครับประกาศแบนคริปโตนะครับผมทำให้นักลงทุนต่างๆนะก็ไปแห่ซื้อ ตัวของ DeFi ทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวข่าวนะครับแล้วก็รายละเอียดในข่าวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเว็บเทรดระดับโลกโฮบินะเขาได้ประกาศว่านะครับผมจะไม่อนุมัติหรือว่าไม่อนุญาตให้นักลงทุนคริปโตชาวจีนนะเฉพาะชาวจีนนะครับผมลงสมัครในบัญชีตัวนี้ได้อีกต่อไปนะแล้วก็ถ้าเป็นชาวจีนที่มีอยู่แล้วนะครับเขาก็จะถูกยกเลิกภายใน 31 ธันวานะครับผมเนาะนะครับอันนี้ข้อจำกัดตรงนี้นะครับของโฮบินะครับก็จะเป็นไปตามของการตัดสินใจของธนาคารกลางจีนนั่นเองหรือว่ารัฐบาลจีนนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็จะได้สั่งห้ามนะครับซื้อทรัพย์สินคริปโต เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะก็คือว่าประกาศปุ๊บก็ ทำการยกเลิกเลยนะครับผมส่วนผู้ที่มีอยู่แล้วก็จะทยอยยกเลิกไปหรือว่าจะทยอยปิดไปภายในวันที่ 31 นะครับผมเนาะดังนั้นจะทำให้เพื่อนๆหลายคนหรือว่าเพื่อนๆชาวจีนเนี่ยเขาก็จะทยอยเอาเงินตรงนั้นนะออกมานะครับผมเพื่อที่จะไปลงทุนที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับอันนี้นะครับผมก็เขาบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นผลดีต่อ เหรียญการแบบกระจายรายได้ หรือว่ากระจายอำนาจ หรือระบบ DeFi ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเนื่องจากเหรียญ governance นะครับโทเค็นนะบนกระดานแลกเปลี่ยนของ Decentralized นะหรือว่า DEX นะครับผมชั้นนำหลาย ๆ แห่งนะครับก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะอันนี้เขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น Uniswap นะครับ SushiSwap นะครับก็จะเป็นเหรียญหลัก ๆ นะที่ทำเป็นระบบ DeFi นะครับผมเติบโตขึ้นมาประมาณ 17 ถึง 12% ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผมเนาะค่อนข้างเติบโตขึ้นมามาก ๆ เลยทีเดียวนะครับผมเนาะนะครับการเพิ่มของเหรียญ DeFi ในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าหลัก ๆ เลยนะครับแบบ ตามที่บอกเลยนะครับผมเขาบอกว่าชาวจีนพยายามโยกเหรียญนะครับผมสินทรัพย์คริปโตของเขาเนี่ย จากเว็บเทรดนะครับผมไปยังเว็บของพวก DeFi นะครับผมถ้าสรุปง่ายๆเลยนะครับผมเนาะก่อนหน้านี้นะครับผมเว็บเทรด Huobi นะครับได้ทำการโอน Bitcoin จำนวน 22,000 BTC นะครับผมก็คิดเป็นเงินประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับผมไปยังกระเป๋า ที่ไม่รู้จักนะซึ่ง นายคอลินวูนะครับผมนักข่าวคริปโตนะชาวจีนก็ได้สังเกตว่านี่คือการโอนเหรียญจากกระเป๋า Cold Wallet นะครับผมไปยัง Hot Wallet นะครับผมเพื่อ รับมือจากการถอนเงินออกจากเงินเขาเรียกว่าออกจากเว็บเทรดของผู้ใช้ชาวจีนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรธุรกรรมการโอนออกของเขานะซึ่งโอนออกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะของจีนนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเนาะ ผมว่าเป็นการดีนะครับผมถ้าว่า ทำไมเขาถึงย้ายมาจาก ทำไมถึงย้ายมาในDecentralized Finance นะครับเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเรา ระบบ DeFi เนี่ยไม่ต้องระบุตัวตนอะไรชัดเจนนะครับผมซึ่งมันอาจจะชาวจีนบางคนนะเขาก็อาจจะแบบว่า ถอนทั้งหมดเอามาลงตรงนี้นะครับเพราะว่าบล็อกเชนบางที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องระบุตัวตนที่ชัดเจนเนาะทำให้ทางรัฐบาลของจีนหรือว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบได้นะครับผมก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงนะครับผมว่าคนจีนเขาก็ผมคิดว่านะ มีส่วนที่แบบค่อนข้าง มหาศาลเลยสำหรับโลกคริปโตเนาะเพราะว่ามูลค่าหรือว่าประชากรของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไร ดังๆขึ้นมานะมีขึ้นมีลง อย่างสุดแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ลองติดตามข่าวสารกันดูดีๆนะครับผมเนาะเผื่อแบบว่านักเทรดหรือว่าผู้ที่เล่นการเทรดหรือว่าฟิวเจอร์หรือว่าเล่น spot อะไรประมาณนี้ก็สามารถ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เนาะหรือว่าดูข่าวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับผมเนาะก็จะมีข่าวประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะสวัสดีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ